วันนี้นะคะเราจะไปเช็คสภาพหน้าอกของเรากันคือกอยมีเนื้องอกที่หน้าอกหลายก้อนมากนะคะ เราก็จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ทำอัลตราซาวด์แล้วก็รอฟังผลจากคุณหมอเนาะไป นี่ก็หาหมอเสร็จแล้วนะคะ ก็ปรากฏว่าของกอยเนี่ยปกติจะมีก้อนเนื้อที่หน้าอกนะคะ ทั้งสองข้างคือข้างหนึ่งเนี่ยมันก็มีจำนวนค่อนข้างเยอะแต่ละข้างอะเนาะค่อนข้างเยอะ แล้วก็ปริมาณเอ้ยขนาดของก้อนที่กอยมีใหญ่สุดก็อยู่ที่ประมาณ 1-2 เซนซึ่งคุณหมอบอกว่าไม่น่าวิตกกังวลใดๆนะคะ คืออยากจะบอกทุกคนว่าการตรวจเช็คเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับหน้าอก เราสามารถคลำได้เองคลำตรวจได้เองเลยนะของกอยก็คือจะจับก็เจอเลยนะคะ ก็คุณหมอเขาก็จะให้เรา follow up ทุกปีนะคะ คือปกติจริงๆอ่ะก็จะ follow up ทุกปี แต่ว่ามีเมื่อรอบที่แล้วเนี่ยคุณหมอเขาเจอความไม่เรียบของเนื้อที่มันอยู่ข้างในเขาก็เลยเหมือนให้เรา 6 เดือนอีกรอบนึงเพราะตอนแรกเขาเหมือนจะผ่าแต่ว่าเขาก็เหมือนอยากดูก่อนอะไรเงี้ยปรากฏว่าของกอยก็ขนาดเท่าเดิมไม่ได้ใหญ่ขึ้นเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นหรือรู้สึกจับแล้วเจอเลยแบบรู้สึกว่ามันโตขึ้นอะไรเงี้ยก็ให้รีบกลับมาหาหมอก่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยของกอยแบบเป็นมาประมาณ 15 ปีแล้วแล้วก็ follow up ทุกปีนะคะเป็นตั้งแต่ตอนก่อนที่จะมีสบายอีกซึ่งตอนนี้สบายก็ 15 ขวบแล้วอะ ก็คือเช็คมาตลอดนะคะ เพราะว่าค่อนข้างไม่ได้กังวลหรือกลัวใดๆนะแต่คิดว่ามันจำเป็นจะต้องเช็คเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็จะได้รักษาได้ก่อนอะไรเงี้ยนั้นเลยจะมาบอกทุกคนว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครมีก้อนเนื้อที่หน้าอกเนี่ยไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลใดๆนะคะก็แค่ follow up ติดตามดูทุกๆ ปี แล้วก็เราสามารถใช้สิทธิประกันสังคมได้นะคะ ของกอยใช้สิทธิประกันสังคมในการตรวจเช็คนะคือปกติกอยจะไปตรวจที่ศิริราชก็คือจะต้องเสียตังค์เองเนาะแต่เนี่ยก็คือเข้าประกันสังคมก็คือไปที่อายุรกรรมปกติเลยแล้วบอกเขาว่าเรามีก้อนเนื้อเนี่ยเราก็อยาก follow up เขาก็จัดการให้ follow up ให้โดยใช้สิทธิประกันสังคมนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีสิทธิประกันสังคมก็สามารถถ้ามีก้อนเนื้อก็สามารถที่จะทำเมมโมแกรมกับทำอัลตราซาวด์ได้เลยโดยใช้สิทธิประกันสังคมไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆก็คือใช้สิทธิ์ได้เลยนะคะโอเควันนี้มาแชร์ประสบการณ์ในการที่จะมาตรวจก้อนเนื้อที่หน้าอกนะคะในรอบประจำปีเนาะถ้าใครมีแบบอยากสอบถามอะไรก็ทักมาคุยได้ตลอดนะโอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบาย